เอาลบผิดบานนี้งานก็เลยเขาเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้มาถ่ายทำใหม่โอ้ยนะคะใช่ปะคืออุกเถอะเนาะ <laughs> เอาถ่ายทำใหม่ก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาก็ถ่ายทำใหม่นี่ล่ะนะคะแต่ว่ามันแห่งสิ <laughs> มันแห่งเมื่อยแน่ทนแล้วคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนะคะมันได้ เฮ็ดใหม่เนาะมันได้เฮ็ดใหม่ นะคะ เอานะคะคลิปนี้เป็นคลิปของน้องเมย่าค่ะเป็นคลิปที่ทุกคนขอแล้วก็รอคอยกันหลายแห้งเนาะของน้องเมย่าน่ะนะคะบัดนี้เชื่อพานะ ลบทีมนะคะอ่ะบ่เป็นหยังกะมาเบิ่งกันต่อเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮ็ดใหม่ก็ได้ดอกนะคะ เฮ็ดจังไดมัน เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไป เราก็ทำใหม่แค่นั้นเนาะ อ่ะก่อนสิไปเบิ่งของน้องเมย่ากะ กราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านช่องทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมชบานะคะทุกช่องทางนะคะบ่ว่าจะเป็นภูผาชาแนลหรือว่าชบาพารวยหรือว่าในเพจเนาะอ่ะชบาพารวยแฟนเพจเดี๋ยวชบาหาตัวอย่างให้เบิ่งก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อเดี๋ยวเฮาจังเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวชบาเว้าไปนำแล้วคุยไปนำให้ฮอดแปดนาทีคือเก่าหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าบ่ได้มาเขียนตัวเลขให้เบิ่งดอกมื้อนี้เพราะว่าชบาสิใส่ใบเก่าที่เขียนไว้เมื่อวานนี่ล่ะนะคะเพราะว่า ชบาถ่ายทำแล้วบัดเจ้าของมาหลงกดลบคลิปนะคะเนาะก็เลยได้มาถ่ายทำใหม่มื้อนี้ตั้งใจว่าสิ บ่ได้เฮ็ดคลิปนั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะมื้อนี้เพราะว่ามันมีทั้งหวยลาว อ่าแล้วก็ว่าสิตัดต่อแล้วได้ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่แต่เช้าบัดบ่แม่นนะคะเนาะ เฮ็ดงานผิดพลาดชบานี่ล่ะกดลบ ผิดหม้องนะคะ เดี๋ยวชบาหาตัวอย่างเก่าก่อน เพราะว่าคลิปมันลบไปแล้วชบาก็ต้องหาตัวอย่างใหม่ให้เบิ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่าถ้าผู้ใดติดตามรับชมที่ชบาเว้าหรือว่าฟังก็สิเข้าใจนะคะคือรอบที่แล้วน้องก็บอกให้เรียนชุดคัดชุดเน้นเนาะอ่าชุดคัดอันนี้เป็นชุดเต็มชุดเต็มที่น้องเฮ็ดออกมาทุกคนก็สิมองว่าเอามันคือบ่มีหก สอง สาม หนึ่งแม่นบ่นี่ที่คัดออกมานะคะเพราะว่าชุดเต็มน้องจับออกจากอ่าเลขติดกับประกบคู่ที่น้องจับไว้มันสิเป็นสูตรเก่าที่ที่น้องเฮ็ดนะคะบัดนี้น้องก็เลยกันเพื่อมันหลุดเพราะว่ารอบก่อนนั่นนะคะมันมีอ่าสูตรนี้มันหลุดสูตรนี้มันเข้าบัดนี้รอบนี้น้องก็เลยอยากมันเป็นเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่าได้เลขวิ่งมาเลขวิ่งมามาชนกับตัวนี้นะคะ อ่าน้องก็เลยนี่ล่ะคัดพิเศษมาให้นะคะให้เล่นชุดคัดชุดเน้นมันก็เข้าที่สองหกหกสองเนาะอ่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างแนวทางนะคะของน้องเมย่านะคะ ซึ่งอันนี้ฉบากะทายทำไว้แล้วก็ยังว่าได้เขียนสองหกแล้วขีดถูกนะคะ เพราะว่าคลิปมันลบไปเนาะก็เลยนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ได้มาถ่ายทำให้ใหม่นะคะอ่ะตามนี้ละเอาแคปหน้าจอไว้ไหมค่ะอันนี้ เพราะว่าสถิติแนวทางของเลขติดล่างอะนะของน้องนะคะ แคปไว้ไหมเดี๋ยวจังมาแคปชุดจับคู่นะคะ เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยอันฉบาตัดต่อคลิปช่วงที่ว่าฉบามาลบคลิปนะคะช่วงประมาณหกทุ่มกว่าค่ะคุณบอกแม่มันมันตาฟางมันอยากนอนนะคะบัดนี้ฉบานึกว่ากดถูกบัดนี้บ่ถูกค่ะนะคะมื้อเช้ามาฉบาก็สิมาตัดต่อเพิ่มเติมอีกปรากฏว่าหาคลิปบ่เห็นหายไปสองคลิปเมื่อวานฉบาถ่ายทำแปดคลิปเหลืออยู่หกคลิปคุณบอกคุณแม่นะคะเมื่อยใจเลยได้มานั่งถ่ายใหม่โอ้ยนะคะผู้ก็ย้อนเหตุผลฟางนอนนี่แหละคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนะคะเมื่อคืนนี่เมื่อยนะคะอยากนอนคักหลายเอานะคะ อันนี้ของปูทุดงแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อคุณพ่อคุณแม่ฉบาปล่อยให้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เห็นเนาะอ่ะแต่ว่าฉบาปล่อยให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะแล้วก็อ่ะอันนี้ของซองนครพนมก็ปล่อยไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็อ่าเบิ่งอีกนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเห็นก็มาเอาในคลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะอ่าแล้วก็ของคุณตาจันนี่ก็ปล่อยไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็สิเห็นกันเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ของตาจันก็ได้เนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวฉบับของน้องไม่อยากให้แคปหน้าจอเด้อบันเด้อนะคะ ของตาจันนี่ค่ะของน้องไม่อยากนะคะ เพิ่นก็จับชุดออกมาลักษณะเหมือนเก่าเลยคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีตัวกันตัวเด่นบันมาฟังกันเด้อนะคะโอ้ยคลิปนั้นฉบาอธิบายแบบละเอียดเลยได้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คลิปที่ลบไปเนาะคลิปนี้ก็อธิบายคือเก่าหั่นละนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มของน้องจะเป็นชุดนี้เด้อนะคะ เขียนไว้อยู่ชุดเต็ม อันนี้ตัวคัดน้องให้เล่นพี่เด้อชุดล่างพี่เด้อแต่ว่าอันนี้ชุดเต็มเป็นยังคือลงให้เพราะว่าอ่าหลายๆคนถามหาชุดเต็มเนาะว่าอ่าฉบานะคะ อยากได้ชุดเต็มของน้องอยากเอาไว้เบิ่งนะคะน้องก็จัดให้มองง่ายๆเอาใจแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นล่ะได้ทั้งชุดเต็มชุดคัดนะคะ แต่ว่าน้องให้เล่นชุดคัดเด้อทุกคนเด้อรอบนี้นะคะแปดชนทุกสูตร แต่ว่าเป็นหยังของน้องคือมักซีเก่าของน้องมันมันดับชนเด่นแปดนี่มันดับชนเด่นนะคะ ในเมื่อแปดมันดับชนเด่นเนาะถ้าแปดบ่มานะคะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสูตรมาเดินมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสูตรนี้มาเก้าเห็นไหมคะคุณมาเก้าแล้วสูตรนี้ก็มาเก้านะคะ มาเก้ามาเก้าแล้วตัวนี้แปดดับมันสิเหลืออยู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับไอ้สี่เก้าเก้าสี่เนาะแต่ว่าหนึ่งเก้าเป็นยังน้องคือบ่เอามันเพิ่งออกไปเก้าหนึ่งน้องก็เลยบ่เด่นปานใดแต่ว่าก็ยังมีมีมาจับมาให้เห็นคือเก่าแต่ว่าน้องให้ใจมาที่สี่เก้านะคะ เพราะว่าสูตรของน้องแปดมันดับ แต่ว่าถ้าบ่สนดับนั่นให้ซื้อติดไว้ก็สิมี อ่าแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดแปดเก้าแล้วก็แปดสองอันนี้ถ้าเฮาบ่สนดับได้ทุกคนนะคะ ถ้าไม่สนดับก็คือซื้อติดแปดได้นะคะ แต่ว่าของน้องมันดับแปด แต่ว่าน้องก็ว่าดับอ่า ดับแปดอยู่แต่ว่าเฮามามองในสามสูตรนี้น้องว่านะคะ มามองในสามสูตรนี้คือ ดับชนเด่น ถ้าดับชนเด่นน้องก็อยากให้เฮาเลือกเด่นเด้อค่ะนะคะน้องก็บ่อยากให้เลือกดับ นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่แม่แม่ เอฟ ซี แต่ว่าใจน้องมาพี่แล้วนะคะ ให้เฮาเล่นชุดคัดชุดเน้นเด้อน้องบอกเมื่องวดที่แล้วน้องก็ให้เล่นชุดคัดชุดเน้น ชุดบัตรเพิ่นสิว่าให้เล่นชุดคัดชุดเน้นชุดเต็มออกมาหยังก็ยังว่ามีคนขอนะคะน้องก็เลยให้นะคะปาสิบ่เข้าใจเนาะต้องฟังคลิปให้เข้าใจเด้คันให้คัดอ่าชุดคัดชุดเน้นคือให้ชุดเต็มมาปาสิว่าเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้ชุดเต็มก็มี นะคะบอกง่ายๆเอาใจทุกฝ่ายเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าฉบาก็สิมาถ่ายทำอีกคลิปหนึงก็คือคลิปของน้องแม่ย่านี่ฉบาถ่ายทำไปสองคลิปแล้วมันโดนลบนะคะฉบานี่ลบทิ่ม นะคะมือนี่ละฟางตาค่ะเดิกแล้วเนาะเพราะว่าฉบานอนนอนเดิกติดต่อกันสองคืนสามคืนซ้อนแล้วก็บอกกับแม่เนาะเพราะว่าก่อนหวยออกนะคะ วันที่วันที่สิบห้าสิบหกแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะสิบเจ็ด นอนติดต่อกันนะคะเดิกสองสามคืนแล้วนะคะ วันเมื่อคืนอยากนอนแห้งนะคะ เกือบจะตีหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ฉบาลบคลิปแบบว่าเคลียร์เคลียร์ออกคิดว่าเจ้าของตัดต่อแล้ว มันละไปถืออันคลิปว่าละตัดต่อนะคะ อันคลิปที่ตัดต่อแล้วบ่ได้กดลบเด้คุณพ่อคุณแม่มันไปกดลบอันคลิปที่ตัดไอ้บ่ทันตัดต่อนั่นแหมมันกดผิดนะคะ ก็เลยไปอาดลาดเลย ดึงขึ้นก็บ่ได้นะคะ มันบ่มีข้อมูลไปเบิ่งในถังขยะก็บ่มีนะคะ ก็เลยดึงขึ้นบ่ได้นะคะได้มาเฮ็ดใหม่ อ่ะฝากต้อนกันไว้เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ฉบานำเด้อค่ะเด้ออ่ะคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางเลขดับของน้องเมย่าค่ะ